ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไปดูนะ คำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกที่เราเรียกกันว่าประสาท ตามที่เขาบอกขันธ์ห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกัน ก็ไม่เกาะกับร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิสมานกาย สำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรืออธิสมานกาย จิตมีสภาพคิดอธิสมานกายคือกายอีกกายหนึ่ง ที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อ ตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่โน่นบ้างไปเกิดที่นี่บ้าง เราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้าง เอาอะไรไปเกิดก็คือเอาความจริงของตัวเราข้างในไปเกิด ตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ถ้าไม่ได้ทิพยาน เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านจะเรียกว่าอธิสมานกายเป็นกายที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามี นั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันว่าทำโน่นทำนี่ทำนั่น นั่นแหละกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่ เจ้ากายตัวนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรา มีบุญวาสนาดีกว่าเรา เมื่อสิ้นลมปราณลมหายใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้มันออกจากกายเนื้อ เข้าสู่ครรภ์ของนางหมาตัวเมียทันที ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใดก็คลอดออกมาเป็นหมาโทน การที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัข สุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมาก เป็นที่รักของท่านคหบดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าคิดว่าการกรรมที่ทำให้เกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูก กรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนอง กรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามาสพระไตรสรณาคมก็ยังไม่มาถึง กรรมเพราะละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึง เป็นแต่เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีและหมาดี เพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่าง และทิศมานกายออกจากร่าง ก็เข้าสู่ครรภ์ของสุนัขทันทีเข้าท้องหมา นี่จำไม่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ ทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่